การ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
ไม่ใช่
เอาเหรอเห็นเขาครบ10
ถึง
ปีกัน
เอาครบ10 ปีคุณก็เลยอยากจะฉลอง
ซีซั่น6อ่ะใช่ไหม
ไหนขอหนึ่งท่อนซิ
และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาวผมเป็นดาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเกี่ยวเลย
พี่ช่วยผ่อนต่อให้ด้วย
อ๋อเหรอคะน้องดาวแล้วเดี๋ยวพี่ผ่อนเอง
ครับผม
ไม่ใช่แล้วค่ะคุณหมายถึงดาวประดับฟ้านั่นเอง
ไม่ใช่ละ อ๋อ
แม้แน่นอนค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการที่เป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงของหนุ่มกันนภัทรหรือว่ากันเดอะสตาร์6เอาจริงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเรียกเขาว่ากันเดอะสตาร์แล้วเนาะ
เอาต้องกันนภัทรนะ
ใช่ค่ะนี่เขาเนี่ยจุดเริ่มต้นของเขาก็คือประกวดร้องเพลงบนเวทีนี้นะคะเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 6 แล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จตอนนี้ผ่านไปแล้ว10 ปีหนุ่มกันเนี่ยเขามีการโพสต์ภาพย้อนวันวานตอนได้แชมป์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยนะคะแล้วเขาก็เผยกับทีม Oneบันเทิงว่าภูมิใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านเดอะสตาร์ทำให้ได้รับโอกาสดีๆทั้งเรื่องงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วย
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่ารักมากๆก็คือเจอแฟนคลับดีๆน่ารักน่ารักดูแลกันมาตลอด10
ค่ะ
ปีนะครับแฟนๆก็ทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ให้กันด้วยนะครับโพสต์รูปหนุ่มกันแล้วเขียนว่า10 anniversary 2 เมษ 2020 กันนภัทรก็คือครบรอบ10
นี
ปีให้น้อ่งกันนี่แหละนะครับมีแฮชแท็กนะครับว่า10
ค่ะ
ปีที่เคียงข้างกันจะรักกันทุกการเวลากันแบบ GUN ก็คือชื่อของน้องกันนี่แหละนะครับเรียกว่าเป็นกำลังใจสำคัญของหนุ่มกันเลยแหละครับที่คอยสนับสนุนและอยู่เคียงข้างไม่หายไปไหนครับ
ค่ะ
แฟนน่ารักมากคือต้องบอกเลยว่าเป็นพลังอันสำคัญมากๆในการขับเคลื่อนของผมคอยผลักดันตัวเองเนี่ยให้เราอยากทำผลงานทุกวันให้มันดีที่สุดไม่ว่าจะมีผลงานอะไรก็ตามเรื่องงานละครงานเพลงต่างๆหรือแม้กระทั่งรางวัลต่างๆที่ได้มีโอกาสเข้าชิงในแต่ละสาขาก็จะมีแรงกำลังจากแฟนคลับนี่แหละที่คอยโหวตให้เราที่คอยส่ง SMS ดันเพลงของเราแต่ละเพลงของเราที่มีซิงเกิลเนี่ยตามวิทยุต่างๆก็จะแบบได้แฟนคลับนี่แหละครับที่เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆของผมก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังน่ารักกับผมไม่เคยเปลี่ยนขอบคุณที่เคียงข้างกันมาตลอด10 ปีแล้ว
แต่เขาน่าร
โอ้โหชื่นชมมากัอ่ะน่ารักมาก
กใช่เอาจริงนะคุณเวลาไปทำพิธีกรตามงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแขกรับเชิญคือหนุ่มกันนภัทรอ่ะ
อ่า ฮะ
จะเห็นแฟนๆของเขาแล้วส่วนใหญ่อ่ะเป็นแฟนๆที่แบบเหนียวแน่นอ่ะเราจำหน้าได้เกือบทุกคนเลยนะ
นี่แล้วมันส่งผลให้เราทำพิธีกรสบายใจนะเพราะทั้งแฟนคูลับทั้งตัวศิลปินก็น่ารักต้องบอกว่าน้องกันเนี่ยเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับเห็นกันแบบนี้แล้วถ้าอยากมีความฝันอยากตามความฝันบ้างเตรียมตัวให้พร้อมนะกับ
ถ ก ค่ะ
The Star Idol หล่อสวยเสียงได้ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับติดตามผ่านแฟนเพจของ The Star Idol ก็ได้รวมถึงเดี๋ยว Oneบันเทิงนำมาส่งต่ออัปเดตทุกอย่างให้ฟังกันแล้วกันนะครับ